สวัสดีครับ ผมสุภเดชศรีวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท Dose วันนี้ผมมีอะไรจะโชว์เพื่อนๆด้วยครับ จากที่ผ่านๆมาในแชทนะครับเพื่อนๆมักจะสงสัยและเกิดคำถามว่าตัวโดสเนี่ยมันดีจริงไหมมันช่วยจริงไหมถ้าไม่เห็นผลจะเป็นยังไง วันนี้ ผมจะมี ตัวอย่างที่ลูกค้าใช้แล้ว แล้วกลับมาซื้อซ้ำเพราะผมเชื่อว่าคนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดก็คือคนที่ใช้แล้วครับ ยอดซื้อซ้ำเนี่ยจะมีกลับเข้ามาทุกๆวันนะครับ แล้วผมก็จะเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีลูกค้าโทรมาซื้อซ้ำอยู่ ยอดที่ซื้อซ้ำเนี่ยครับจะเกิดจากการที่ลูกค้าซื้อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือ 1 เดือนก็จะกลับมาซื้อซ้ำตลอด แล้วแต่ ต้นยางของแต่ละลูกค้านะครับ คุณพี่ท่านแรกจะเป็นคุณพี่สุจิตตาเนาะ กรีดง่ายขึ้น หน้ายางเปิดกรีดล้อ 14 วัน น้ำยางก็ไม่ดำเหมือนก่อน นี่อันนี้ลูกค้าท่านแรก ลูกค้าท่านที่2นะครับ หน้ายางเปลือกนิ่มกรีดง่าย ลูกค้าท่านที่3นะครับ อันนี้ไม่ได้ให้รีวิวมานี่สั่งเลย ลูกค้าท่านที่4คุณพี่มนตรี ก็ได้ผลเพิ่มดีขึ้นครับ นี่ท่านที่5จะยาวหน่อย เห็นคนกรีดว่าเท่าที่สังเกตต้นยางมีน้ำซึมๆออกมาจากที่ไม่เคยมีมาก่อน อันนี้คือหน้ายางตายนะครับ แต่ก็ยังบอกไม่ได้เพราะก็ติดตามความเปลี่ยนแปลงไปได้1 เดือนแรกถ้าผลออกมาดีจะแนะนำญาติๆให้ นี่ ใช้หมดนี้จะสั่งเพิ่มครับ หน้ายางตายน้ำยางออกน้อย ถึงจะใช้ยาป้ายก็ยังออกน้อยอยู่ครับ ดีขึ้นครับ หน้ายางก็นิ่มกรีดง่ายกว่าแต่ก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาอีกคน เอาคนนี้แล้วกันคุณพี่ รุนดัน สุขภาพยางดีขึ้นค่ะกรีดง่าย น้ำยางไหลนิดๆค่ะ น้ำยางดีค่ะ เพื่อนๆจะเห็นจากเคสเหล่านี้ครับ จะเป็นต้นที่ แย่เลย ต้นที่แบบไม่มีน้ำยางละกรีดเนี่ย เปลือกแข็ง เชื้อราหรือว่า หน้ายางตายแบบไม่มีน้ำซึมนะครับ หลังจากที่ใช้ไป1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ยก็เริ่มมีน้ำยาง หรือคนที่ ต้น ได้น้ำยางอยู่แล้ว เอาไปบำรุงเนี่ย น้ำยางเนี่ยก็สามารถเพิ่มคุณภาพแล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นได้ เนี่ยครับตอนนี้ก็โทรมาจะสายโทรเข้ามาทั้งวัน เพื่อนๆท่านไหนที่สงสัยนะครับ หรืออยากรู้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันดีจริงไหมมันเป็นยังไงเรามีรีวิวแบบนี้อีกเยอะครับ อันนี้เป็นรีวิวจริงนะครับ จากลูกค้าที่ใช้จริงไม่มีการเฟกหรือหน้าม้าแต่อย่างใด ท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อนะครับทักมาที่เพจหรือว่าเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครั้งต่อไปครั้งนี้สวัสดีครับ
ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง Dose เกษตรเกรดพรีเมียม สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Dose สินค้าเกษตรเกรดพรีเมียม หรือเพจผู้ช่วยนักวิชาการเกษตรโดส